ณดินแดนที่ห่างไกลจากแสงสีของเมืองกรุง ยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นามว่าบ้านเนินพญา ที่ซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนยังคงผูกพันอยู่กับผืนดินและฤดูกาลที่ใจกลางของหมู่บ้าน มีผืนนาผืนใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์กว่าที่ใดในละแวกนั้น ชาวบ้านต่างขนานนามมันว่า ทุ่งรวงขวัญ โดยเชื่อกันว่าเมล็ดข้าวทุกเมล็ดที่เติบโตบนผืนดินนี้ มีจิตวิญญาณของบรรพบุรุษสถิตอยู่ คอยปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่ดีมีสุข แล้วเรื่องราวแห่งกฎกรรมที่ซับซ้อนเกินกว่าจะหยั่งถึงนี้ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นบนผืนดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นี่เอง เรื่องราวเริ่มต้นที่สองชีวิตผู้มีสายเลือดเดียวกัน แต่มีเส้นทางเดินที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน อินและทรงพล อินคือชายหนุ่มผู้ถือกำเนิดและเติบโตบนทุ่งรวงขวัญ เขาคือภาพสะท้อนของผืนดินที่เขาเหยียบย่ำ สงบนิ่ง ซื่อตรงและอดทน ทุกรอยไถบนผืนนาคือบทบันทึกชีวิตของเขา ทุกรวงข้าวที่ชูช่อคือความภาคภูมิใจ อินใช้ชีวิตอย่างสมถะ สุขใจกับเสียงลมที่พัดผ่านต้นข้าว และอิ่มเอมกับอาหารมื้อค่ำที่รายล้อมด้วยภรรยาและลูกๆทั้งสองคนสำหรับเขาแล้ว ทุ่งรวงขวัญไม่ใช่แค่ที่ดินทำกิน แต่มันคือรากเหง้า คือจิตวิญญาณของบรรพชนที่เขามีหน้าที่ต้องดูแลสืบต่อไป ในทางกลับกันทรงพล ลูกพี่ลูกน้องของอิน ได้เลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป เขาจากบ้านเนินพญาไปตั้งแต่อายุ สิบห้า ด้วยความทะเยอทะยานที่จะไม่ยอมตายอย่างจนๆ เหมือนพ่อของตนทรงพลเข้ากรุงเทพทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ด้วยความฉลาดแกมโกงและวาทศิลป์อันเป็นเลิศ ไม่นานเขาก็สามารถสร้างตัวจนกลายเป็นเสี่ยทรงพล เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อเสียง เขามีทุกอย่างที่เงินซื้อได้ คฤหาสน์หลังใหญ่ รถยุโรปหลายคัน และบารมีที่ทำให้ใครต่อใครต้องก้มหัวให้ แต่สิ่งเดียวที่เขายังไม่มีคือความสุขที่แท้จริง ในใจของเขายังมีหลุมดำแห่งความโลภที่ไม่มีวันเติมเต็ม จุดเชื่อมต่อเดียวระหว่างชีวิตของคนทั้งสอง คือผู้ใหญ่หมื่น ปู่ของพวกเขา ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินทุ่งรวงขวัญที่แท้จริง และเป็นผู้เฒ่าที่ทุกคนในหมู่บ้านให้ความเคารพ แต่เมื่อสังขารร่วงโรยไปตามกาลเวลา ผู้ใหญ่หมื่นก็ล้มป่วยลง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เมล็ดพันธุ์แห่งความโลภในใจของเสี่ยทรงพลได้เริ่มหยั่งรากลึกลงไป วันที่ผู้ใหญ่หมื่นสิ้นลมหายใจ คือวันที่เสี่ยธงพลเดินทางกลับมายังบ้านเนินพญาในรอบสิบปี เขากลับมาในฐานะเจ้าภาพจัดงานศพที่ยิ่งใหญ่สมฐานะ แต่เบื้องหลังใบหน้าที่ดูโศกเศร้านั้น แววตาของเขากลับวาวโรจน์ด้วยแผนการอันชั่วร้าย เขารู้ดีว่าตามธรรมเนียมแล้ว ทุ่งรวงขวัญจะต้องตกเป็นของอิน ผู้เป็นหลานชายที่คอยดูแลปรนนิบัติปู่มาตลอดชีวิต แต่สำหรับธงพลแล้ว ผืนดินที่อุดมสมบูรณ์นั้นมีค่ามากกว่าแค่การปลูกข้าว มันคือทำเลทองสำหรับโครงการรีสอร์ทหรูที่เขาวาดฝันไว้มานาน คนอย่างไอ้อิน มันจะเอาที่ดินผืนนี้ไปทำอะไรได้ นอกจากทำนาโง่ๆไปวันๆ เขาคิดในใจอย่างดูแคลน ที่ดินผืนนี้ควรจะเป็นของที่คู่ควร คนที่จะทำให้มันงอกเงยเป็นเงินมหาศาล คนอย่างข้า แผนการชิงมรดกได้เริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบ เหยื่อรายแรกของเขาคือ ปลัดอดิศรข้าราชการท้องถิ่นผู้มีหนี้พนันก้อนโต ทรงพลนัดพบปลัดอดิศรอย่างลับๆ พร้อมกับกระเป๋าเอกสารที่อัดแน่นด้วยเงินสด ปลัด ผมรู้ว่าคุณกำลังเดือดร้อน ทรงพลเปิดประเด็น ผมช่วยคุณได้ และคุณก็ช่วยผมได้เหมือนกัน แค่แก้ไขเอกสารพินัยกรรมของคุณปู่ผมนิดหน่อย ให้ที่ดินทุ่งรวงขวัญตกเป็นของผมแต่เพียงผู้เดียว ปลัดอดิศรหน้าซีดเผือด จะจะบ้าหรือคุณธงพล มันเป็นไปไม่ได้ พินัยกรรมของผู้ใหญ่หมื่นทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ทรงพลหัวเราะในลำคอ เขาเลื่อนกระเป๋าเงินไปตรงหน้า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเงินหรอกปลัด หรือคุณอยากจะให้เจ้าหนี้ของคุณมาทวงหนี้ด้วยวิธีของพวกมันล่ะ แววตาละโมบของปลัดอดิศรที่จ้องมองเงินก้อนโต คือคำตอบที่ธงพลต้องการ แต่เงินเพียงอย่างเดียวไม่พอ เขาต้องการพยานที่จะมายืนยันความชอบธรรมตอมปลอมนี้ด้วย และเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือ ตาสี ชายชราขี้เมาประจำหมู่บ้าน ผู้เคยมีเรื่องบาดหมางกับครอบครัวของอินในอดีต ทรงพลใช้ทั้งเงินและคำขู่ในการบังคับให้ตาสีเป็นพยานเท็จ โดยอ้างว่าเคยได้ยินผู้ใหญ่หมื่นสั่งเสียก่อนตาย ว่าจะยกที่ดินให้ธงพลจริงๆ หลังจากเสร็จสิ้นงานศพเจ็ดวัน การเปิดพินัยกรรมก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านของผู้ใหญ่หมื่น ท่ามกลางญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน อินนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยหัวใจที่สงบ เขามั่นใจในความยุติธรรม และความรักที่ปู่มีให้เขามาตลอด ปลัดอดิศรเริ่มอ่านพินัยกรรมฉบับใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแนบเนียน เมื่อมาถึงท่อนที่ระบุว่า ที่ดินผืนนาทุ่งรวงขวัญ ข้าพเจ้าขอยกให้แก่นายทรงพล หลานชายของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ทั้งห้องประชุมเงียบกริบราวกับป่าช้า อินเบิกตาโพลงด้วยความไม่เชื่อหูตัวเอง ไม่จริง อินลุกขึ้นประท้วง มันต้องมีการเข้าใจผิดอะไรแน่ๆ ปู่สัญญากับผมแล้วว่าจะให้ผมเป็นคนดูแลทุ่งรวงขวัญต่อจากท่าน ทรงพลแสร้งทำหน้าเศร้า ใจเย็นๆอิน ฉันก็ตกใจเหมือนกัน แต่เราต้องเคารพการตัดสินใจสุดท้ายของปู่นะ ตาสีลุกขึ้นยืนยันเสียงดังฟังชัด ข้าได้ยินกับหูข้าเอง ก่อนอายสองวัน ผู้ใหญ่หมื่นเรียกข้าไปพบ แล้วบอกว่า ฝากให้ทรงพลมันดูแลที่ดินแทน เพราะมันมีปัญญาจะทำให้ที่ดินเจริญงอกงามได้มากกว่าคำให้การเท็จของตาสี และเอกสารราชการปลอมในมือของปลัดอดิศรคือตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงแห่งความยุติธรรมของอิน เขาทรุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรง มองภาพของทรงพลที่เข้ามารับมอบโฉนดที่ดินด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ รอยยิ้มที่เหมือนปีศาจร้ายในสายตาของเขา วันนั้น อินไม่ได้สูญเสียแค่ผืนดิน แต่เขาสูญเสียศรัทธาในความดีงามของมนุษย์ไปจนหมดสิ้น
เสี่ยตรงพลไม่รอช้า เขานำเครื่องจักรกลหนักเข้าปรับพื้นที่ทุ่งรวงขวัญทันที ต้นไม้ใหญ่ที่เคยให้ร่มเงาถูกโค่นลงอย่างไร้ปราณี คันนาที่เคยคดเคี้ยวไปตามธรรมชาติ ถูกไถกลบเป็นเส้นตรง เพื่อเตรียมสร้างรีสอร์ทหรู แต่สิ่งหนึ่งที่เครื่องจักรของเขาไม่สามารถทำอะไรได้ คือศาลปู่โสม ศาลไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่กลางทุ่งนา ซึ่งเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษผู้บุกเบิกที่ดินผืนนี้ รถแบ็คโฮที่เข้าไปใกล้บริเวณศาลเกิดเครื่องยนต์ดับโดยไม่ทราบสาเหตุ คนงานที่พยายามจะรื้อถอนศาลก็พลันล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน จนไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะต้องศาลนั้นอีก ทรงพลหัวเสีย แต่ก็จำใจต้องปล่อยศาลนั้นไว้ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือดวงตาแห่งกรรมที่กำลังจ้องมองการกระทำของเขาอยู่ อินและครอบครัวต้องระเหเร่ร่อนไปรับจ้างทำนาในที่ดินของคนอื่น จากเจ้าของนากลายเป็นผู้เช่าที่ต้องอยู่อย่างปากกัดตีนถีบ ภรรยาของเขาต้องทำงานหนักขึ้น ลูกๆต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยงาน ความทุกข์ระทมกัดกินหัวใจของอิน จนเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากชายหนุ่มที่เคยยิ้มแย้ม เขากลายเป็นคนเงียบขรึม และแววตาเต็มไปด้วยความขมขื่น ในขณะที่ชีวิตของอินดำดิ่งลงสู่ความมืดมิด ชีวิตของเหล่าผู้ร่วมสมคบคิดกลับพบเจอหายนะในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ปลัดอดิศรนำเงินที่ได้ไปใช้หนี้พนันจนหมด แต่ความโลภก็ชักนำให้เขากลับไปเล่นอีกจนเป็นหนี้หนักกว่าเก่า เขาเริ่มมองเห็นภาพหลอน เห็นตัวอักษรในเอกสารปลอมที่เขาทำขึ้นลอยอยู่เต็มฝาผนังบ้าน เขาหวาดระแวงว่าจะมีคนมาจับผิด จนกลายเป็นโรคประสาทนอนไม่หลับทุกคืน ส่วนตาสีเงินที่ได้มาก็ไม่สามารถยื้อชีวิตภรรยาที่ป่วยหนักของเขาไว้ได้ เธอสิ้นใจในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา
ตาสีจมอยู่กับความรู้สึกผิด เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบของผู้ใหญ่หมื่น ดังก้องอยู่ในหู ทุกครั้งที่เขาพยายามจะข่มตาหลับ เขาเห็นภาพใบหน้าที่ผิดหวังของอินในทุกที่ที่เขาไป จนต้องดื่มเหล้าเมามายเพื่อหนีความจริง กลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน ส่วนเสี่ยทรงพลผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด กรรมของเขามาในรูปแบบที่ลึกซึ้งและเจ็บปวดยิ่งกว่า รีสอร์ทรวงขวัญวิลล่าของทรงพลสร้างเสร็จอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม แต่กลับไม่มีลูกค้าอย่างที่คาดไว้ บรรยากาศในรีสอร์ททั้งๆที่หรูหรา กลับให้ความรู้สึกเย็นเยือกและอ้างว้างอย่างประหลาด แขกที่มาพักต่างบ่นว่านอนไม่หลับ ฝันร้าย หรือได้ยินเสียงคนไถนาในยามค่ำคืน ทรงพลพยายามปลูกพืชผลและดอกไม้เพื่อประดับรีสอร์ท แต่ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ราคาแพงแค่ไหน เมื่อนำมาปลูกบนผืนดินทุ่งรวงขวัญ มันกลับเหี่ยวเฉาและตายลงอย่างรวดเร็ว ราวกับผืนดินปฏิเสธที่จะให้กำเนิดชีวิตใดๆ ที่ไม่ได้มาจากความชอบธรรม แต่กรรมที่หนักที่สุดของเขาคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเขาเอง เงินทองที่ได้มาอย่างท่วมท้นได้ทำลายลูกๆของเขา พวกเขากลายเป็นเด็กเอาแต่ใจ ใช้เงินเป็นเบี้ย ไม่เคยเห็นหัวใคร และมองพ่อเป็นเพียงตู้ เอ ที เอ็ม เดินได้ ภรรยาของเขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง ใช้ชีวิตอยู่กับการช้อปปิ้งและงานสังคม เพื่อกลบความว่างเปล่าในใจ คฤหาสน์ที่เคยเป็นสวรรค์ของเขา บัดนี้ไม่ต่างอะไรจากกรงทองที่กักขังคนแปลกหน้าที่ใช้ชีวิตร่วมกันเท่านั้น ทรงพลมีเงินมากกว่าที่เคยฝันไว้ แต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวและว่างเปล่ากว่าครั้งไหนๆในชีวิต เขามักจะตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเดินไปยืนมองที่ดินทุ่งรวงขวัญที่บัดนี้กลายเป็นรีสอร์ท เขารู้สึกเหมือนมีสายตานับมิถ้วนกำลังจ้องมองเขามาจากศาลปู่โสม สายตาที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและการรอคอย และแล้วในคืนหนึ่ง คืนที่ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาว พายุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ห้าสิบ ปี ก็ได้พัดกระหน่ำหมู่บ้านเนินพญา แต่สิ่งที่น่าประหลาดคือ พายุนั้นกลับโหมกระหน่ำรุนแรงที่สุดอยู่แค่ในบริเวณรีสอร์ทของทรงพลเท่านั้น ลมกรรโชกแรง ราวกับเสียงกรีดร้องของวิญญาณ หลังคากระเบื้องปลิวว่อนราวกับใบไม้ ต้นไม้ที่ทรงพลนำมาปลูกใหม่หักโค่นระเนระนาด เสาไฟฟ้าล้มลง ทำให้ไฟดับทั่วทั้งรีสอร์ท ทรงพลและครอบครัวติดอยู่ในคฤหาสน์ที่มืดมิด และสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา ในจังหวะที่ฟ้าผ่าลงมากลางลานรีสอร์ทจนสว่างจ้าไปทั่ว ทรงพลได้เห็นภาพที่ทำให้เขาต้องกรีดร้องสุดเสียง เขามองเห็นร่างเงาของชายชราในชุดชาวนาโบราณ ยืนอยู่กลางสายฝนที่หน้าศาลปู่โสม ข้างๆกันนั้นคือร่างเงาของบรรพบุรุษอีกหลายสิบคน ทุกสายตากำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยแววตาที่ลุกเป็นไฟ เขาล้มลง หมดสติไป พร้อมกับเสียงสุดท้ายที่ดังก้องอยู่ในหัว ของที่ไม่ใช่ของเจ้า ก็จงคืนมันไป
เช้าวันรุ่งขึ้น รีสอร์ทของทรงพลพังพินาศย่อยยับ แต่บ้านเรือนของชาวบ้านคนอื่นๆ กลับแทบไม่ได้รับความเสียหาย ข่าวลือเรื่องอาถรรพ์ของทุ่งรวงขวัญแพร่สะพัดไปทั่ว และในตอนสายของวันนั้นเอง ตาสีซึ่งอยู่ในสภาพเหมือนคนเสียสติ เนื้อตัวมอมแมมผมผ้ารุงรัง ได้วิ่งออกมากลางตลาดของหมู่บ้าน แล้วตะโกนโหเวกโวยวาย ข้าเป็นคนผิด ข้าเป็นพยานเท็จ ผู้ใหญ่หมื่นไม่เคยยกที่ดินให้ไอ้พล ข้ายอมรับผิดแล้ว ปู่โสม บรรพบุรุษ ยกโทษให้ข้าด้วย ชาวบ้านต่างตกตะลึงกับคำสารภาพนั้น ก่อนที่ทุกคนจะได้ทันทำอะไร ตาสีก็ได้วิ่งเอาศีรษะของตนเอง โขกกับเสาปูนอย่างรุนแรง จนสิ้นใจตายคาที่ เป็นการปิดฉากชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดของตนเอง คำสารภาพก่อนตายของตาสีกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ปลัดอดิศรเมื่อรู้ข่าวก็พยายามจะหลบหนี แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้ พร้อมกับเอกสารปลอมที่เขาเก็บซ่อนไว้ ความจริงทั้งหมดจึงถูกเปิดโปงออกมาสู่สังคม
เสี่ยทรงพลล้มละลายในชั่วข้ามคืน เขาถูกฟ้องร้องจากทุกทิศทุกทาง ทรัพย์สินทั้งหมดถูกยึด ภรรยาและลูกๆทิ้งเขาไปอย่างไม่ไยดี จากเสี่ยผู้ยิ่งใหญ่ เขากลายเป็นยาจกที่ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ศักดิ์ศรี ในสภาพของคนสิ้นไร้ไม้ตอก เขาเดินโซซัดโซเซกลับมายังบ้านเนินพญา เขาเดินไปที่กระท่อมเช่าเล็กๆที่อินอาศัยอยู่ เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นสายตาที่สมน้ำหน้า หรือคำพูดเยาะเย้ยถากถาง แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นภาพของอินที่กำลังนั่งสานตอกอยู่หน้าบ้านด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง แม้จะดูยากจน แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความสุขและความพอดีที่ทรงพลไม่เคยมี อินเงยหน้าขึ้นมามองเขา ไม่มีแววตาแห่งความเกลียดชัง มีเพียงความเวทนาเท่านั้น กลับมาแล้วหรือ อินถาม ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ทรงพลทรุดตัวลงคุกเข่าบนพื้นดิน เขาก้มหน้าจนหน้าผากแทบจะจรดกับพื้น ข้าข้าขอโทษอิน ข้ายอมรับผิดทุกอย่างแล้ว อินมองลูกพี่ลูกน้องของตนอยู่นาน ก่อนจะถอนหายใจยาว
ลุกขึ้นเถอะ ความแค้นมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมาหรอก สิ่งที่เจ้าต้องขอโทษ ไม่ใช่ข้า แต่เป็นดวงวิญญาณของปู่หรือบรรพบุรุษ และเป็นผืนดินที่เจ้าได้ทำร้ายต่างหาก
ศาลได้มีคำสั่งให้ที่ดินทุ่งรวงขวัญกลับคืนสู่การครอบครองของอินผู้เป็นเจ้าของที่แท้จริง ทรงพลถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาหลายปี จากความผิดที่เขาก่อขึ้น วันเวลาผ่านไป ทรงพลพ้นโทษออกมาในสภาพของชายชราที่ดูแก่เกินวัยไปมาก เขาไม่มีที่ไป จึงเดินทางกลับมายังบ้านเนินพญาอีกครั้งด้วยความละอายใจ เขาเดินมาหยุดอยู่ที่ขอบทุ่งรวงขวัญ ที่บัดนี้ได้กลับมาเคี้ยวขจีอีกครั้งภายใต้การดูแลของอิน อินเดินออกมาพบเขา จะไปไหนต่อล่ะทีนี้ ทรงพลส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่รู้ ข้าไม่เหลือใครแล้ว อินมองหน้าชายที่เคยทำร้ายเขาอย่างแสนสาหัส ก่อนจะยื่นจอบในมือส่งให้ ถ้าไม่มีที่ไป ก็อยู่ที่นี่แหละ ทุ่งรวงขวัญเลี้ยงดูทุกคนได้เสมอ แต่เจ้าต้องทำงานเพื่อแลกกับข้าวกินนะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการชดใช้กรรมที่แท้จริงของทรงพล
จากวันนั้นเป็นต้นมา ภาพที่ชาวบ้านเนืองพระยาเห็นจนชินตา คือภาพของอดีตเสี่ยทรงพลในชุดชาวนาเก่าๆ กำลังก้มหน้าก้มตาถางหญ้า ไถนาและทำงานหนักทุกอย่างในทุ่งรวงขวัญ เขาไม่พูดไม่จากับใครมากนัก ทุกหยาดเหงื่อที่ไหลรินลงบนผืนดิน คือการชำระล้างบาปในใจของเขา เขาทำงานแลกกับหันและที่ซุกหัวนอนในยุ้งฉางเก่าๆ เขาเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับความเรียบง่าย เรียนรู้คุณค่าของเมล็ดข้าวทุกเมล็ด และเรียนรู้ที่จะเคารพผืนดินที่เขาเคยคิดจะครอบครอง เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทรงพลกำลังนั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ข้างศาลปู่โสม อินได้เดินนำน้ำเย็นๆ พร้อมกับข้าวเหนียวปิ้งมาให้ กินซะหน่อยจะได้มีแรง อินพูด ทรงพลรับข้าวเหนียวปิ้งมาถือไว้ในมือที่สั่นเทา ทำไม ทำไมเจ้าถึงดีกับข้า ทั้งๆที่ข้าเคยทำเลวกับเจ้าไว้ขนาดนั้น อินทอดสายตามองไปยังทุ่งนาสีทองที่กำลังจะถึงเวลาเก็บเกี่ยว เพราะปู่เคยสอนไว้ว่า คนเราล้มได้ก็ลุกได้ ผืนดินให้อภัยและให้โอกาสชีวิตใหม่เสมอ ขอแค่เราเรียนรู้จากความผิดพลาด เมล็ดพันธุ์แห่งความดีมาก็ยังงอกงามขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เหมือนกับเมล็ดพันธุ์แห่งความโลภนั่นแหละ อยู่ที่เราจะเลือกปลูกอะไรลงไปในใจของเรา ทรงพลมองข้าวเหนียวปิ้งในมือสลับกับมองหน้าอิน แล้วน้ำตาของความสำนึกผิดอย่างแท้จริงก็ไหลออกมา เขาไม่ได้ร่ำรวยอีกต่อไป เขาไม่มีอำนาจบารมีใดๆเหลืออยู่ แต่ในวันนั้น วันที่เขาได้ลิ้มรสข้าวจากผืนดินที่เขาไถ่บาปด้วยหยาดเหงื่อของตนเอง เขากลับรู้สึกอิ่มและเต็มในหัวใจเป็นครั้งแรกในชีวิต กฎแห่งกรรมไม่ได้ทำงานเพื่อการแก้แค้นเสมอไป แต่ทำงานเพื่อสร้างสมดุลและมอบบทเรียนให้กับทุกชีวิต เมล็ดพันธุ์แห่งโลภะที่ทรงพลเคยหว่านไว้ ได้นำมาซึ่งการทำลายล้าง แต่ในวันที่เขาได้เรียนรู้ที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำนึกผิด และความดีงามลงไปในแทน มันก็ได้มอบการอภัยและชีวิตใหม่ให้กับเขา แม้ว่าชีวิตนั้นจะต้องเริ่มต้นในฐานะคนที่ไม่เหลืออะไรเลยก็ตาม